สี่ครับสี่คนครับสี่คน
ชายกล้าทำกล้ารับเด็กไม่ต้องแค่นั้น
ชื่ออะไรบ้าง
ชายกล้าทำกล้ารับ
ชื่ออะไรเราอ่ะ
หันเลยหันเลยลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับ
นะ ชื่ออะไรครับ
ถามเพื่อนผม
เที่ยวแรกทุกทีเลย จริงๆแล้ว นะ พี่ท็อปเที่ยวแรกทุกทีเลย
ทำไมห่อไม่เหมือนกันนะ
มือกับดาวเนี่ยต่างกันยังไงของ
อันนี้ของที่เพิ่งเดียวมาเมื่อคืนอันนี้ของ
อันนู้นของชุดเก่า
แล้วบอกจะมา
โต๊ะให้ตาลุ้นโต๊ะให้ตาลุ้น
แล้วบอกทำเที่ยวแรกได้ไงนี่ชุดเก่านี่ชุดใหม่
ไม่ครับอันนี้เอาที่หาดใหญ่
ได้เท่าไหร่
ก็ไม่ตอนแรกผมขายตอนแรกผมขายปีอยู่ครับ
ประมาณ
ก็มีด่านอะไรรถเยี่ยวอะไรที่
มีด่านตั้งเยอะแยะด่านก็บ้านคงนี่ก็ทุกจังหวัดเลย
คุณจะบอกจริงๆที่เล่น ได้
ไหนในนี้เลย
มันเอารถมาจอดท้ายแล้วก็ให้ลงไปเอาจากไอ้ประตูหลังให้
พอดีท่านบก.ก็บอกไม่ต้องส่งวันนี้
เดี๋ยวเขา ของผู้กำกับก็ยังมีอีกดอกคำอยู่เนี่ย
อันนี้ของผู้กำกับฝากท่านรองมอบให้ด้วย
ล้วงคำอยู่อีกดอกเอา ล้วงคำ
ได้ไปทานข้าวกัน เยี่ยมเลย
ต่อแล้วใครแทนเนาะ วัดไว